สวัสดีค่ะ เจอกับกระต่ายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งวันนี้พี่ต่ายจะมาแชร์ประสบการณ์การแพ้หน้ากากอนามัยแบบหนักหน่วงเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือหายเป็นปกติแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาประมาณเดือนที่แล้ว โอ้โห ทุกคน สภาพผิวหน้าคือยับเยินมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังกันว่าหลังจากที่พี่ต่ายแพ้หน้ากากอนามัยเนี่ยพี่ต่ายรักษายังไงบ้างนะคะเพราะเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนว่า คือปกติอะพี่ต่ายใส่แมสอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ใส่ทั้งวัน ก็คือเราจะใส่เฉพาะช่วงที่เราออกไปนอกบ้านที่ต้องไปพบเจอผู้คนเท่านั้นเองนะคะ แต่เวลาอยู่ในบ้านก็คือปกติไม่ได้ใส่นะคะ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งคือประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยขอเท้าความก่อนนะ ยาวนิดนึงแต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนค่ะ ประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ญาติที่เป็นญาติสนิทมากๆเนี่ยของพี่ต่ายนะเสีย แล้วแม่พี่ต่ายไปเป็นแม่ครัวใหญ่ แล้วพี่ต่ายก็คือด้วยความที่เป็นญาติที่สนิทกันก็คือไปช่วยงาน ซึ่งไปช่วยงานจะ ช่วยงานอยู่ที่วัดด้วยกันทั้งหมด 3 วัน มันเป็น 3 วันที่เราอยู่ที่วัดแทบจะทั้งวันตั้งแต่เช้าไปจนถึงค่ำเลยค่ะ ไปจนถึงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องใส่หน้ากากอนามัยทั้งวันจริงๆทุกคน เพราะว่าด้วยความที่มีญาติพี่น้องหรือว่ามีคนอื่นๆอยู่ที่วัดด้วยนะคะ ก็จะถอดบ้างเฉพาะช่วงที่เรากินข้าวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มันจะมีช่วงบางช่วงบางตอนเนี่ยที่เราเข้าไปช่วยงานอยู่ในก้นครัวไปเป็นสาวก้นครัวค่ะ อากาศมันร้อนทุกคน อากาศมันร้อนแล้วเหงื่อมันออก มันร้อนมาก ซึ่งมันทำให้เกิดการสะสมแล้วก็การหมักหมมนะคะ หน้ากากอนามัยพี่ต่ายเปลี่ยนแทบจะทุกๆ1ชั่วโมง เพราะว่าบางช่วงบางตอนที่อากาศมันร้อนมากอะทุกคน หน้ากากอนามัยเปียกเลยจ้ะ แล้วอาการแพ้ของพี่ต่ายเนี่ยวันแรกที่อยู่ที่วัดนะคะ รู้เรื่องเลยก็คืออาการแพ้เนี่ยจะเริ่มมาจาก เราเริ่มรู้สึกว่าริมฝีปากเรามันคัน มันจะคันแบบยิบๆนิดนึงอะค่ะแค่คันก่อนนะ วันแรกจะแค่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมริมฝีปากเรามันจะคันๆยิบๆ แล้วรู้สึกว่าริมฝีปากมันจะแห้ง มันจะแห้งกว่าปกติเลย ซึ่งเราก็ทาลิปกลอสของเราเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ พอมาวันที่2 วันที่2เนี่ยเริ่มเห็นผลชัดเลยว่าผดผื่นเล็กๆๆๆๆมันขึ้นเต็ม เนี่ยของพี่ต่ายนะ ตอนที่แพ้หน้ากากอนามัยคือจะแพ้ตั้งแต่ช่วงนี้เนี่ย ครึ่งล่างนะคะ แพ้เป็นแบบเป็นทรงหน้ากากอนามัยแพ้แบบนี้เลย แล้วบริเวณแก้มเนี่ยก็คือจะมี ผดผื่นเล็กๆ แล้วก็เป็นสิวเขาเรียกอะไรสิวอุดตันเล็กๆๆๆขึ้นเต็มไปหมดเลยทุกคน โดยเฉพาะบริเวณเนี้ย บริเวณใต้คางคือขึ้นแบบเยอะมาก แล้วริมฝีปากมันจะมีอาการคันยิบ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  แล้วก็ริมฝีปากบริเวณเนี้ยครับทุกคนเนี่ยรอบนอกของริมฝีปากคือมันแห้ง แล้วมันก็ลอก แล้วมันก็เริ่มแดง โอ้โห เราคือมันเป็นอาการที่เราไม่เคยเจอ คือครีมทุกอย่างเราใช้เป็นปกติเลย เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละน่าจะเป็นจากการแพ้หน้ากากอนามัย เพราะว่าเหงื่อมันออกเยอะแล้วมันร้อน แล้วมันจะเกิดการสะสมการหมักหมมอะค่ะทุกคน พอมาวันที่3 โอ้โห เริ่ม อาการเริ่มรุนแรงขึ้น จนเสร็จงานวันที่ 3 วันที่ 4 ก็เลยอาพักอยู่บ้านก่อนดื่มน้ำเยอะๆ งดแต่งหน้าทาลิปกลอสอันนี้คือตอนที่เราเริ่มดูแลตัวเองช่วงที่เราอยู่ที่บ้านเนาะพอมาวันที่ 5 คือมันไม่ดีขึ้นเลยทุกคนพี่ต่ายก็เลย ติดต่อไปทาง Skin to You Skin to You เนี่ยจะเป็นคลินิกความงามที่จังหวัดอุบลนะคะ เป็นสาวอุบลเด้อเป็นคนอุบล และ Skin to You เนี่ยจะเป็นคลินิกความงามที่พี่ต่ายไปใช้บริการอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นไปกดสิวไปมาร์กหน้า ไปฉีดโบท็อกไปทำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะไปใช้บริการที่ Skin to You อยู่เรื่อยๆนะคะ จนวันนั้นเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยถ่ายสภาพผิวหน้าตัวเองเนี่ยไปให้คุณหมอดู ว่าแบบเฮ้ยคุณหมอช่วยดูหน่อยว่าต่ายคิดว่าต่ายแพ้หน้ากากอนามัยแน่ๆเลย คือถ้าเราอาการแบบเนี้ยรักษายังไงบ้างนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำขั้นตอนดังนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดเรามีอาการแบบนี้เนี่ยควรรักษายังไงบ้าง คุณหมอก็จะแนะนำให้ต่ายฉีดมาเด้คอลลาเจนนะคะ กดสิวมาร์กหน้า แล้วก็ให้ทาตัวที่เป็นยาแก้แพ้ด้วยนะคะ ทาง Skin to You น่ารักมากค่ะ แอบแถมวาสลีนทาริมฝีปากมาให้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตัวที่เป็นฉีดมาเด้คอลลาเจนเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ฉีดลงที่ผิวหน้านะ 16 จุด ตัวมาเด้คอลลาเจนเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ดีท็อกผิวขับล้างสารพิษของเราเนี่ยออกจากผิวของเรานะคะ มาเด้คอลลาเจนเขาจะเหมาะสำหรับคนที่มีอาการแพ้ครีม หน้าติดสารสเตียรอยด์มา หรือว่าแพ้เหงื่อตัวเองเนี่ยก็จะเหมาะมากๆกับการฉีดมาเด้คอลลาเจนจะเป็นตัวที่ดีท็อกผิวของเรานะคะ แบบฉีดลงที่ผิวหน้าเลยค่ะ พอเราฉีดเสร็จฉีดมาเด้เสร็จนะคะ บริเวณอาการแพ้ของพี่ต่ายเนี่ยก็คือจะแพ้ตั้งแต่รอบนี้ใช่ไหมคะ แล้วบริเวณช่วงแก้มช่วงคางจะมีสิวผดสิวเม็ดเล็กๆๆๆเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็จะกดสิวร่วมด้วย พอกดสิวเสร็จแล้วก็จะตามด้วยมาร์กหน้าค่ะ มันจะเป็นมาร์กที่รู้สึกว่ามันเย็นๆ จะเป็นมาร์กที่ช่วยลดผดผื่นนะคะอ่ะพอจบกระบวนการที่คลินิก 3 ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ กลับมาที่บ้านเนี่ยพี่ต่ายก็จะมาทาตัวยาแก้แพ้ เพราะว่าริมฝีปากพี่ต่ายมันจะแห้งมากทุกคน มันแห้ง มันลอก แล้วก็มันก็คัน ก็คือใช้ตัวยาแก้แพ้เนี่ยทาบริเวณรอบๆริมฝีปากให้ทั่วเลยนะคะ ก็คือทาบางๆ เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ายาแก้แพ้เนี่ยให้ทา 3 วันแล้วก็หยุดนะคะ เพราะว่ายาแก้แพ้เขาจะมีสเตียรอยด์ผสมอยู่ด้วยนะคะ ทุกคน แต่พี่ตอนที่พี่ต่ายใช้ก็คือ 3 วันเนี่ยอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ บริเวณริมฝีปาก เพราะว่า ตอนที่เราแพ้ริมฝีปากพี่ต่ายคือหนักสุดเลย มันจะมีอาการคันยิบยิบแห้งลอก แล้วริมฝีปากมันก็จะดำคล้ำแบบเห็นได้ชัดเลยทุกคน โอเค พอเราเริ่มทายาแก้แพ้ก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นวาสลีนเนี่ยก็จะทาเนื้อในริมฝีปากนะคะ บริเวณรอบบริเวณริมฝีปากข้างในนะคะ แต่ว่ายาแก้แพ้เนี่ยก็คือให้ทารอบนอก ให้ทารอบนอกริมฝีปากที่เรามีอาการแพ้นะคะ ซึ่งตอนที่พี่ต่ายไปหาหมอเนี่ยไปฉีดมาเด้ไปกดสิวเนี่ย อาทิตย์แรกที่ทำการรักษาคือเริ่มเห็นชัดเลยว่าดีขึ้น แต่ยังไม่หายสนิท พออาทิตย์ที่ 2 เริ่มดีขึ้นแบบ สัก 80% พอครั้งที่ 3 นี่คือหายเป็นปกติ คือสภาพผิวหน้าตอนนี้คือดีเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะนี่แหละค่ะก็จะเป็นวิธีการที่ การรักษาของพี่ต่ายในตอนที่แพ้หน้ากากอนามัยแบบหนักหน่วงแบบหนักหน่วงมากๆทุกคน คือตอนนั้นคือมันทรมานมากๆเลย แล้วแบบดีใจมากที่ตอนนี้คือรักษาหายแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เลยมาแชร์ให้ฟังเพราะเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนนะคะ ซึ่งแต่จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบ ไม่ได้เป็นเยอะไม่ได้เป็นอะไรรุนแรง อาจจะรักษาด้วยตัวเองก็ได้ แต่อย่างของพี่ต่ายเนี่ยคือมันเป็นหนักเลย แล้วเราก็อยากให้มันหายไวๆจะได้ทำคลิปอื่นๆต่อๆไปได้นะคะ ก็เลยโอเค ตัดสินใจไปหาคุณหมอที่ Skin to You นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาคล้ายเคียงกันกับพี่ต่ายที่แบบเป็นหนักๆนะ ก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าเรารักษาด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่ดีขึ้น ก็แนะนำว่าให้ไปหาคลินิกใกล้ๆบ้านก็ได้ แต่อย่างของพี่ต่ายไปที่ Skin to You ที่จังหวัดอุบลนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไปแล้วหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ